กดไลค์กดแชร์กดติดตามทำยังไง ตามมาเลยครับ หลายๆ คนอาจจะมีปัญหาเวลาเพื่อนเราส่งไลน์มาให้ เป็นวิดีโอ แล้วก็บอกให้เรากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราจะทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ
เข้าไปในแอปพลิเคชัน Line เข้าไปใน Line เพื่อนหรือ Line กลุ่ม ค้นหาวิดีโอที่เราต้องการนะครับ
บนวิดีโอจะสังเกตว่าจะมีลิงก์ที่อยู่บนวิดีโอ ที่เขียนคำว่า HTTP นะครับ ให้เรากดที่ลิงก์ด้านบนของวิดีโอ
หลังจากนั้นวิดีโอก็พร้อมที่จะเล่น ให้สังเกตด้านล่างของวิดีโอ จะมีคำว่าติดตาม แล้วรูปมือให้กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เราก็กดตาม แล้วกดไลค์ แล้วกดแชร์ เมื่อเรากดแชร์แล้วก็สามารถแชร์ไปที่ไลน์กลุ่ม หรือว่า Facebook ของเราได้ เท่านี้เราก็สามารถติดตามเรื่องราวดีๆ ในช่อง YouTube ที่เราสนใจ
ซื้อง่าย ขายง่าย เพียงปลายนิ้ว Youpikker ยิ่งช็อป ยิ่งแชร์ ยิ่งได้ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับ โปรดสแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในท้ายคลิป